ความร้อนของเครื่องยนต์ที่เกิดจากน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำหรือความร้อนของเครื่องยนต์ที่เกิดจากน้ำมันหล่อลื่นของระบบเกียร์นั้นเข้าหม้อน้ำเดี๋ยวเราไปฟังกันว่ามีวิธีการแก้ไขและสังเกตอย่างไร เมื่อไรก็ตามที่ท่านเปิดฝาหม้อน้ำออกมาดูจะสังเกตได้ว่าจะมีคราบของน้ำมันเครื่องนั้น ติดอยู่บนฝาหม้อน้ำคราบนี้มันก็จะมีอยู่สองลักษณะสี ลักษณะสีแรกก็คือเป็นลักษณะของสีน้ำมันเครื่องออกดำๆหน่อยหนึ่งและอีกลักษณะหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะออกสีของน้ำมันเกียร์ก็คือสีออกแดงๆหรือสีชมพูชมพูนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าสีหรือน้ำมันหล่อลื่นนั้น ที่ติดอยู่บนคราบของหม้อน้ำหรือฝาหม้อน้ำนั้น ที่มามันมาได้อย่างไร และส่งผลกระทบกับระบบระบายความร้อนในรถยนต์ของท่านมหาศาลอย่างไรทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นมีความร้อนได้ น้ำมันหล่อลื่นสามารถเข้าไปผสมในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ได้นั้นทำหรือเกิดขึ้นได้ 3 วิธีการ วิธีการแรกเราไปดูกันเลย ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ oil cooler ของรถยนต์ oil cooler มีหน้าที่ในการรักษาอุณหภูมิของระบบระบายความร้อนให้กับน้ำมันหล่อลื่นของเครื่องยนต์นั่นเอง ซึ่งมีหน้าที่ทำให้น้ำมันหล่อลื่นนั้นมีอุณหภูมิที่อยู่ในพอดีเหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อรถของท่านใช้งานไปสักระยะหนึ่ง oil cooler นั้นโอกาสที่มันจะเสียหรือชำรุดเนื่องจากการแช่น้ำอยู่ในน้ำตลอดเวลาทำให้เกิดการผุ แล้วไหลวนเข้าไปสู่ระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ ภาพนี้ท่านจะสังเกตนะว่าน้ำมันเครื่องนั้นก็จะไหลอยู่ในท่อ ในนี้ก็จะมีท่อเราเรียกว่าท่อ oil cooler ซึ่งมีหน้าที่ทำให้น้ำมันเครื่องนั้นไหลวนจากต้นทางก็คือปั๊มสูบน้ำมันเครื่องไปสู่ปลายทางก็คือช่องทางหรือโพรงต่างๆ ของเครื่องยนต์นั้น แล้วไหลผ่านกลับมายังตรงจุดนี้ก็คือก็จะมีน้ำอยู่ น้ำนี้จะไหลวนไปตามโดยมีไหลไปตามโพรงต่างๆ โดยมีปั๊มน้ำนั้นเป็นตัวขับ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างหรือสองวัตถุประสงค์นี้ต่างคนต่างมีปั๊มในการขับเคลื่อนทำให้แรงดันของน้ำมันเครื่องและน้ำนั้นมีการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่อลูมิเนียม หรือจุดต่างๆ ที่เป็นการเชื่อมต่อด้วยน็อตยึดนั้นเกิดการผุกร่อนเนื่องจากการใช้งานมานานทำให้แรงดันนั้นสามารถทะลุทะลวงถึงกันได้ ซึ่งเป็นที่มาของคราบน้ำมันเครื่องนั้นจะเกาะอยู่ติดที่ฝาหม้อน้ำท่านใดที่ oil cooler มีความบกพร่องนั้น คราบน้ำมันเครื่องจะออกสีดำๆวิธีแก้ปัญหาจุดนี้ก็ด้วยการถอดจุดนี้ออกมาทำการซ่อมแซม หรือทาประแกนใหม่ หรือ O-ring ที่เป็นลักษณะของซิลิโคน และนี่ก็คือจุดยึดที่เป็นน็อตเบอร์ 12 หรือเบอร์ 14 หรือเบอร์ 10 ก็ตาม แล้วแต่รถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนั้นขนาดของน็อตจะต่างกัน ปริมาณของน้ำมันเครื่องที่เล็ดลอดเข้าหาน้ำหล่อเย็นนั้น จะมีปริมาณมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการรั่ว เพราะฉะนั้นแล้วการรั่วแต่ละครั้งนั้น หมายถึงปริมาณน้ำมันเครื่องนั้นจะไหลมาสะสมอยู่ที่ช่องทางเดินของน้ำที่เป็นรังผึ้งตรงนี้นั่นเอง รถยนต์ของท่านอาจจะเกิดความร้อนขึ้นสูง เนื่องจากน้ำนั้นไหลวนไม่สะดวก สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าน้ำนั้นมาอุดตันช่องทางเดินของน้ำที่เป็นช่องทางเดินเล็ก ๆ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นั่นเอง สาเหตุที่ 2ที่ทำให้น้ำมันเครื่องหรือสารหล่อลื่นสามารถเข้าไปในหม้อน้ำได้ นั่นคือประเก็นฝาสูบนั้นเกิดการแตกหรือชำรุดเสียหาย นี่คือประเก็นฝาสูบที่อยู่ระหว่างเสื้อสูบและฝาสูบด้านบน โดยมีประเก็นนั้นคั่นกลางระหว่างกลาง สาเหตุที่ประเก็นนั้นเกิดการเสียหายและมีผลทำให้น้ำมันเครื่องเล็ดลอดไปสู่หม้อน้ำได้ ก็เนื่องจากว่าหน้าที่หลักของประเก็นนั้นก็คือเป็นซีลชนิดหนึ่งที่สามารถป้องกันการรั่วได้ 3 อย่าง อย่างแรกก็คือป้องกันการรั่วของกำลังอัดของแต่ละสูบนั้น ให้อยู่สูบใครสูบมันเพื่อเกิดการลุกไหม้หรือจุดระเบิดตามกลวัฏของเครื่องยนต์สี่จังหวะก็คือดูดอัดระเบิดคาย เมื่อไหร่ก็ตามที่ส่วนผสมต่างๆ ของแต่ละสูบนั้นสามารถเล็ดลอดเข้าหากันได้ นั่นหมายถึงประเก็นนั้นเกิดการแตกหรือชำรุดเสียหาย หน้าที่อันดับที่ 2 ของประเก็นนั้นก็คือป้องกันการรั่วไหลของน้ำ น้ำที่ผมพูดถึงนี้ก็คือน้ำระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นประเก็นจึงมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้น้ำนั้นสามารถไหลเข้าไปผสมกับน้ำมันเครื่องนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วช่องทางต่างๆ หรือโพรงต่างๆ ที่ท่านเห็นนั้นก็คือช่องทางเดินของน้ำและช่องทางเดินของน้ำมันหล่อลื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่ประเก็นนั้นทำงานหรือหน้าที่ของประเก็นนั้นผิดพลาดไป จึงเป็นที่มาของน้ำผสมกับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องผสมกับน้ำและส่วนผสมนั้นไปผสมกันหรือรั่วไหลไปอยู่กันระหว่างสูบต่อสูบนั่นเอง สาเหตุที่ส่วนผสมหรือน้ำมันหล่อลื่นแม้กระทั่งน้ำนั้นเกิดการรั่วไหลก็เนื่องจากว่าขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน จะมีแรงดันและแรงอัดที่สูง จึงทำให้แรงดันและแรงอัดในกระบอกสูบนั้นเกิดการรั่วไหลถึงกันได้ และหนึ่งในนั้นก็คือช่องทางเดินของน้ำซึ่งประกอบด้วยท่อทางเดินของน้ำนั้น ก็จะติดตั้งไว้ในเสื้อหรือฝาสูบของเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโพรงต่างๆ ในเครื่องยนต์ ซึ่งมีน้ำนั้นเป็นตัวพัดผ่านเอาความร้อนจากเสื้อสูบนั้น ซึ่งเป็นน้ำที่มีระบบระบายความร้อนอยู่บริเวณของผนังปลอกสูบ และไหลวนออกไปด้านนอก เพื่อเอาความร้อนเหล่านี้ไปทิ้งที่หน้าหม้อน้ำและเอาน้ำที่ต่างสถานะอีกน้ำหนึ่งก็คือน้ำเย็นที่อยู่ในหม้อน้ำนั้นไหลกลับคืนเข้ามา และเป็นวัฏจักรไหลวนแบบนี้ตลอดไป เมื่อไหร่ที่มีการกลั้วขึ้นมานั่นหมายถึงการพัดพาของน้ำจากน้ำที่มีสถานะร้อนของในเครื่องยนต์พัดพาไปอยู่ด้านนอกนั่นก็คือหม้อน้ำโดยพัดเอาน้ำมันเครื่องนั้นติดตามไปด้วยนั่นคือที่มาของน้ำมีการผสมกับน้ำมันเครื่องและจะออกปรากฏอาการที่ฝาหม้อน้ำนั่นเองออกสีดำๆโดยน้ำนั้นจะไหลเข้าหม้อน้ำในท่อด้านบนก็คือท่อนี้นั่นเอง หลังจากน้ำที่ไหลมาจากเครื่องยนต์นั้นไหลมาสู่หม้อน้ำทางท่อด้านบนและแล้วมันก็จะไหลตามท่อทางเดินของน้ำที่เป็นช่องทางเดินเล็กๆท่านเห็นอยู่ขณะนี้ เพื่อไหลไปสู่ช่องทางเดินของน้ำที่อยู่เป็นท่อล่าง นั่นก็คือท่อนี้นั่นเอง แล้วไหลกลับสู่เครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งเป็นวัฏจักร เพื่อจะพัดพาความร้อนที่อยู่ในเครื่องยนต์นั้นมาทิ้งที่หน้าหม้อน้ำโดยมีพัดลมและลมที่ท่านวิ่งรถไปข้างหน้านั้นปะทะเพื่อเอาความร้อนนั้นระบายทิ้งไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ระบบระบายความร้อนของท่านบกพร่องเนื่องจากมีน้ำมันเครื่องนั้นไปอุดตันนั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นร้อนจัดได้ นั่นก็คือออยเกียร์แตกทำให้น้ำแรงที่มีแรงดันเล็ดลอดเข้าไปได้ อาการของออยเกียร์แตกเมื่อมีน้ำนั้นไหลเข้าไปในระบบขับเคลื่อนหรือว่าเกียร์ออโต้นั้นสิ่งที่ปรากฏก็คือเกียร์นั้นจะไม่เปลี่ยน หรืออาจจะเปลี่ยนช้าและบางครั้งเกียร์นั้นมีอาการกระตุกผสมด้วยร่วมกันและที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าน้ำปริมาณเข้ามากๆทำให้รถนั้นออกตัวไม่ได้เช่นกันนั่นเองเมื่อท่านรู้สึกว่ารถยนต์ของท่านนั้นมีอาการตามที่ผมบอกเพราะฉะนั้นสีของน้ำมันหรือสีของฝาหม้อน้ำที่มีคราบนั้นก็จะออกสีแดงๆเหลืองๆนั่นหมายถึงระบบหล่อลื่นของเกียร์นั้นได้ทำการไหลเข้ามาผสมกันกับระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์นั่นก็คือน้ำในหม้อน้ำนั่นเอง